កុំចយដាងស្រីធ្វើប្រងអើយកុំចយដាងស្រីធ្វើប្រងអើយ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสัง ซาวด์ V สอง ครับ สำหรับคลิปนี้จะพามาดูเครื่องเสียงกลางแจ้ง
คำโบราณของสุภาพสตรีเขาบอกว่าเสียทองก็หัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร
เบสเบสห้า
ครับเสีย
กลางสี่ครับ
หัวแกเอาผัวฉันไป
เบสห้ากลางสี่
อย่างนี้ก็มีด้วย
ตอนนี้อยู่ที่งานครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดู
สุภาษิตเกี่ยวกับผัวเมียวละ
ดีเจกันครับ
រីស្ដាយស្ដាយអុយរីស្ដាយ
ครับดีเจตูมตาม
นี่ครับ เพิ่งเพิ่งตื่นนอนหรือเปล่า
จากร้อยห้าจุดสองห้า
รอไปดิ
แม่
ที่ไปเฮ้ย
ยกมาทั้งสถานี แล้วนี่ใครจัดล่ะเนี่ย
นี่ครับ อันนี้ อะไรดีเจเลย ดีเจดีเจลิฟ
เป็นยังไง
จานสีบายจาน
ใจกัน
กินข้าวยัง สีบายเฮ้ย
ทุกใจขอเสียง
สีบายเฮ้ยเร็ว โอ้ โอ้
สนุกกันต่อครับ
ลูกจีน่าเนี่ยนี่
รักพบนาสาวมันทั้งมวล อัลบั้มชุดก่อนจากกันตรึมระบบงานวัดฟังกันต่อกับผลงานเพลงพัดแมว
ប្រូទេងនឹងហើយដល់រីងមឿនសទឹងណាចាឆាថាប្រូថកប្រូ ទេង នឹងហើយ ដល់រីងមឿនសទឹងណា
ลุงพลังเงียบไปเลย กลางกลางสี่ใบนะกลางสี่ใบ
អូនមៀង អើយ ប្រលឹង នឹងហើយ បានប្តីស្រកឆ្ងាយអូនមៀងអើយប្រលឹងនឹងហើយបានប្តីស្រកឆ្ងាយ
เนียงเอ้ย
โอ้ลูจิน่า
เด้อทำไมผัดแม่ผัดเอา
อันนี้ดิจอน
អើយ ស្រកឆ្ងាយនឹង ហើយប្តីគ្រឿងស្រីទេ
อะไรไม่ใช่เลย อันนี้เบสเบสที่เต็งเลย
วันนี้ใครหนีเมีย
อ๋อดึงเอา
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
เดินเลย
ไอ้นั่นหนีผัวมายกมือทำไมแล้ว
มี power bass power กลาง ยิงแหลมมี
ស្ដាយនឹងហើយស្ដាយអុយបរិ ស្ដាយ ឆា
อันนี้เครื่องปรุงแบบรวมเลย
ស្ដាយអុយរិស្ដាយនឹងហើយស្ដាយអុយរិស្ដាយណាបានប្តីអើយស្រកឆ្ងាយនឹងហើយចោលម៉ែចោលឪបានប្តីអើយ ស្រក ឆ្ងាយ នឹងហើយចោលម៉ែចោល ឪ
ส่วนนี้เขาไม่ได้ทำอะไรหรอก มาคุมเป็นคอนวอย คอนวอย แล้วก็แหกกี่โมงยัน ฮะ สี่โมง ฮะ นะ รถแห่ใหญ่มั้ง
ពីឆ្នាំនឹងហើយចាំមើលមកតែផ្លូវ
อ๋อ
ចាថាថាមកឆ្នាំពីឆ្នាំនឹងហើយចាំមើលមកតែផ្លូវចោលម៉ែអើយចោលឪ
ส่วนทางนู้นเขาไม่รู้ทำอะไรแล้วคุณระเบียแล้ว
ហើយ ចោលភ្លេច ហើយ ចោលម៉ែ អើយ ចោល ឪនឹង ហើយ កូនភ្លេច ហើយទេ
อันนี้อยู่ที่บ้านเจ้าภาพโอ้ตากล้องก็มา สวัสดีครับตากล้อง <laughs> อันนี้มาทำอะไร นะถ่ายภาพโว้ทางภาพถ่ายด้วยด้วย แล้วอันนี้ยังไม่ได้ส่งให้พี่เลย ยังไม่ได้ส่งให้ทางนี้เลย